กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น วุฒิสภา ซึ่งได้จัดทำรายงานฉบับนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับการศึกษาของท้องถิ่นขึ้น ก็รู้สึกยินดีนะฮะและขอบคุณ มีท่านสมาชิก ที่ให้ความสนใจ อภิปรายถึงห้าท่าน และแต่ละท่าน ก็เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรง กับการศึกษาของชาติ มาใน ทางหนึ่งทางใด ทั้งเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่มีส่วนในการ ถ่ายโอนภารกิจ ในการกำหนดนโยบาย การศึกษาของท้องถิ่นมาแล้ว ก่อนอื่นต้อง กราบเรียนผ่านท่าน ประธานสภา วุฒิสภาไปยัง เพื่อนสมาชิก และท่านที่ติดตามชมอยู่ทางบ้าน ให้ มีความเข้าใจถึงการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้น ตั้งแต่พอศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า คือเมื่อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีที่แล้ว ตอนนั้นมีชื่อว่ากระทรวงธรรมธรรมการ จัดตั้งขึ้นในสมัยของรัชเกล้ารัชกาลที่ห้า หนึ่งร้อยสามสิบปีนะครับ ก็ยังมี ข้อท้วงติงข้อ เสนอแนะต่อการบริหารจัดการของกระทรวงศึกษาธิการ มากมาย กฎหมายปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ก็ไม่สามารถผ่านรัฐสภานี้ได้ เพราะมีความแตก ต่างกันในความคิด ในการต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องการอำนาจไว้ตรงนั้นระบบไว้ตรงนี้ แต่การศึกษาท้องถิ่นที่เรากำลังอภิปรายกันในวันนี้ ที่คณะกรรมาธิการได้จัดทำขึ้นมาเนี่ย มีอายุแค่สิบกว่าปีนะครับ โรงเรียนที่ถ่ายโอนมานะ แรกๆนะเพิ่งเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้เอง สิบห้าปี สิบหก ปีที่ผ่านมานี้เอง เพราะฉะนั้นเราจะไปหวังให้การศึกษาท้องถิ่นเนี่ย เป็นอย่างอุดมคติอย่างที่หลายๆท่าน เสนอแนะนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้น แต่คงยังคาดหวังไม่ได้ในวันนี้พรุ่งนี้ คณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น ได้ลงพื้นที่ไปไม่น้อยกว่าห้าสิบจังหวัด ในสามปีครึ่งที่ได้รับมอบหมาย ภาระหน้าที่นี้มาจากท่านประธานวุฒิสภาและจากวุฒิสภาแห่งนี้ เราได้ไปเยี่ยมโรงเรียนในระดับท้องถิ่นหลายแห่ง โรงเรียนที่ วันนี้เป็นโรงเรียน ท็อปๆของจังหวัด ก็มีหลายจังหวัด มี ลูกหลานที่ ผู้ปกครองอยากให้เข้าศึกษา มากกว่าโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ เราไปที่โรงเรียน ของจังหวัดอบจ.ภูเก็ต ของอบจ.เชียงราย มีหลักสูตรการศึกษาที่ เพิ่มเติมขึ้นจากหลักสูตร ที่เป็นหลักสูตร มาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เด็กสามารถที่จะ เรียนไปด้วย รู้จักวิธีทำงานไปด้วย จบปุ๊บ เข้าทำงานได้เลยก็มีหลายแห่ง ผมก็มีความชื่นชมกับหลายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้ให้ความสำคัญกับด้านการศึกษา แล้วที่จริงทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่ได้รับถ่ายโอน โรงเรียนมาเนี่ย ไม่ว่าระดับมัธยมระดับประถมหรืออาชีวะเนี่ย เขา มีความเอาใจใส่กับโรงเรียนมาก และถือเป็นภารกิจที่สำคัญอันดับต้นๆเลย ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะจะมีอะไรสำคัญมากไปกว่าการสร้างคน การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไม่มีแล้วครับ ถ้าประเทศไทยความสำคัญกับเรื่องนี้มาป่านนี้ประเทศไทยต้องไปไกลกว่านี้เยอะ ไม่ต้องมานั่งแข่งกับประเทศเพื่อนบ้าน มันผมเนี่ยชื่นชมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนา ด้านการศึกษา นั่นเป็นเหตุสำคัญที่ กรรมาธิการโดย คณะอนุสี่ซึ่งท่านณรงค์อ่อนสะอาดเป็นประธาน ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา เราไม่ใช่ศึกษาจาก แค่ที่เราลงไปในพื้นที่ เราจัดการสัมมนาสี่ภาค แต่ละภาคมีตัวแทนสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิบจังหวัด ทำอยู่หลายเดือน เราก็ได้ข้อ ขัดข้องข้อ ที่ยังจะต้องมีการอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะมีการแก้ควรจะมีการแก้ไขก็ได้นำมาเสนอ ลงในรายงานฉบับนี้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะ อันนี้เป็นการศึกษาครั้งแรก แล้วในขอบเขตของวุฒิสภาเนี่ย ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของบุคลากรของงบประมาณต่างๆของการลงพื้นที่ มันการศึกษาอาจจะยังลงไม่ลึก ลงไม่ละเอียดพอที่จะลงไป ถึงทุกจังหวัดทุกโรงเรียนได้ แต่ก็ขอเรียนยืนยันว่าข้อเสนอต่างๆ ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทางภาครัฐเนี่ย ทั้งด้านบุคลากร ด้านงบประมาณด้านการบริหารจัดการ ที่ต้องควรจะมีการปรับปรุงกฎระเบียบออกกฎกฎหมายต่างๆให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นสามารถ ดำเนินการด้านการศึกษาได้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ รวมถึงข้อเสนอแนะที่ส่ง ผ่านไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอง เกือบ ยี่สิบ ข้อนะฮะ เราก็หวังว่าข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์บ้าง เมื่อส่งไปถึงรัฐบาลรัฐบาลก็จะส่งต่อลงไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในกระทรวงมหาดไทยทั้งในกระทรวงศึกษาและลงไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผมขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับ ข้อคิดเห็นข้อแนะนำจากทั้งห้าท่านนะฮะ ตั้งแต่ท่านสุรเดชเจียรติเจริญ คุณครูออนกาดกระโทก ท่านรณวริศปริยฉัตรตระกูล ท่านเฉลาพวงมาลัยนะฮะสวราชบุรี ที่เดียวกับที่ผมมานะฮะ และท่านจรินทร์จักรภาคอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจ เป็นอย่างดียิ่ง มันคำแนะนำของทุกๆท่านเนี่ย เราก็จะนำมาสังเคราะห์ เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะเพื่อให้รายงานนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อย่างไรก็ดี ผมก็อยากให้ทาง อนุของผมที่ได้ ทำงานในเรื่องนี้อาจจะได้ตอบ สักสองสามประเด็นนะฮะเพื่อเป็นข้อมูลให้กับท่านสมาชิกได้รับทราบขอเรียนเชิญครับ